สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพลอยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมาแนะนำตัวสามเหลี่ยมหยุดตรวจ 3 ระบบรุ่นใหม่ไฟฟรี 15 ของเรานะคะ โดยสามเหลี่ยมหยุดตรวจ 3 ระบบนี้นะคะ เราจะเพิ่มตัวแผงโซลาร์เซลล์มาให้นะคะ จากเดิมนะคะที่ 1 ระบบกับ 2 ระบบเนี่ยจะมีแค่เสียบชาร์จกับไฟบ้านแล้วก็มีแบตเตอรี่ให้นะคะ โดย3ระบบนี้นะคะ เราสามารถใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ โดยที่ไม่มีแดดนะคะ หรือว่าสามารถเสียบชาร์จกับตัวไฟบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ เราก็มีไฟแสดงสถานะการทำงานของตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็บอกพลังงานของตัวแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่หมดเนี่ยตัวเลขจะเป็น0นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15 นะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะตัด การชาร์จไฟให้เลยโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เรามีปุ่มเปิดปิดตัวไฟหมุนกับไฟด้านข้างให้นะคะ จะมีแยกให้ทั้งหมด 2 ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกนะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวไฟหมุนตัวนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มที่ 2 จะเป็นเปิดปิดตัวไฟ LED ด้านข้างนะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเปิดปิดตัวไฟด้านข้างเนี่ยในช่วงเวลากลางวันหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะเป็นการ save ตัวพลังงานของตัวสามเหลี่ยมหยุดตรวจนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวโครงสร้างของตัวสามเหลี่ยมหยุดตรวจนะคะเราก็ทำมาจากเหล็กนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรามีตัวล้อให้ด้วยนะคะ ก็จะสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายมากๆเลยนะคะ มันก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายมากๆเลย สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพลอยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของบริษัท M2J ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ